เมื่อเช้าเห็น เมื่อเช้ามีนักศึกษาญี่ปุ่นมา นั่งสัมภาษณ์ท่านจิ๊บอยู่เป็นชั่วโมง เราก็นึกว่าจะให้ บรรยายภาษาอังกฤษนะ สัมภาษณ์ภาษาไทยและแปลภาษาญี่ปุ่น เมื่อเช้ามีโยมคนหนึ่ง นี่ผลพลอยได้จากอาจารย์เบียร์นะ ตามอาจารย์เบียร์มาฟังธรรมที่วัดวังหิน เมื่อเช้าก็เลยมาลองมาทำบุญดูนะ บ้านอยู่แถวมน.นะ โอ้มาเห็นแล้วรู้สึกประทับใจ ประทับใจอะไรของโยม หลวงตาน้อยเทศดีหรือไง ประทับใจเห็นพระนั่งนิ่งๆเหมือน พระนั่ง หลับตาฟังธรรมะอยู่ญาติโยมก็นั่งกันเงียบสงบดีนะไม่เหมือนวัดอื่น วัดอื่นทำยังไงล่ะ องค์เทศอีกองค์ก็นั่งเคลียร์โทรศัพท์ไง เล่นไลน์ เล่นไลน์เล่นเฟซอะไรไปตามเรื่องนะ ส่วนมากเป็นอย่างนั้น ไอ้ที่พูดนี้ไม่ได้มาอวดอ้างอะไรแต่ว่าอยากจะชี้ให้พวกเราดูว่า แค่สงบอย่างเดียวนะ ก็กลายเป็นเรื่องของการได้เผยแผ่พระศาสนาแล้ว นะพวกเราไปดูเอาเอง นะ โยมไปวัดอื่นก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะ ท่านนั่งนิ่งๆอยู่ได้ยังไง นั่นมันจะไม่ได้แค่นั่งนิ่งๆเนี่ย นะเพียงแต่ว่าโยมเขาไม่เคยเห็น นะเพราะฉะนั้นแค่ กิริยาการนั้นสงบ ระมัดระวังสำรวมเนี่ยของเราเนี่ยแหละมันก็กลายเป็นการช่วยกันเผยแผ่พระศาสนาละ คนที่ไม่มีศรัทธาก็เกิดความศรัทธาขึ้นมานะ บางทีกิริยาการที่แสดงออกเนี่ยมันดีกว่าพูดให้โยมฟังด้วยซ้ำไป นะพูดใครก็พูดได้ใช่ไหม พูดดีขนาดไหนก็ได้นะ แต่เรื่อง ที่เขาจะเห็นก็คือกิริยาการนะ สมณสารูปที่มันแสดงออกให้ญาติโยมเขาได้เห็น พระก็สงบโยมก็สงบอย่างเงี้ยนะ นี่เป็นเรื่องที่เล่าให้พวกเราฟังนะ เพราะในความสงบ ภายในเนี่ยมันบ่งบอกถึงความมีอะไรอยู่ข้างในนะ บางทีไม่จำเป็นต้องพูดอะไรสักคำเลยนะเหมือนกรณีของพระอัสสชิใช่ไหม นะเพิ่งบวชมาไม่นานนักบรรลุเป็นพระอรหันต์ อุปติสสะปริพาชกนะหรือพระสารีบุตรนะ มาเห็นเข้าก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสว่าจะคูจะเหยียดจะก้มจะเงย นะพระสมัยก่อนนี่ หนทางไกลเดี๋ยวก็จะบิณฑบาตเสร็จ นะออกจากหมู่บ้านมาก็ต้องแวะฉันกลางทางซะก่อนเดี๋ยวจะเลยเพล อนุปติสสะเข้าไปปูอาสนะ นะถามไถ่ ท่านเป็น ลูกศิษย์ของใครใครเป็นศาสดาของท่านทำไมผิวพรรณผ่องใสเหลือเกิน นะศาสดาของท่านสอนอะไรนะ อุปติสสะก็บอกเราเพิ่งเข้ามาใหม่ในศาสนานี้ นะไม่สามารถที่จะแสดงธรรมที่ ลึกซึ้งได้ อุปติสสะเป็นคนที่มีปัญญามากบำเพ็ญบารมีมาทางนี้ก็บอกว่า นะขอแค่ท่านได้แสดง นะส่วนการที่จะทำความเข้าใจนี่เป็นเรื่องของกับผมเองนะแต่จะพูดภาษาไทยง่ายๆนะ พูดธรรมะอยู่แค่ บาทเดียวแค่นั้นเองภาษาดีพระอุปติสสะบรรลุพระโสดาบันแล้วเห็นไหม นี่คือเรื่องของการ ของความสงบภายนอกที่มันแสดงออกมันบ่งบอกถึงความสงบภายในของเรา โดยเฉพาะการให้ความเคารพพระธรรมเนี่ย ก็พูดให้โยมฟังว่าไม่ ลองไม่สงบทีอาตมาก็จะได้ด่า <laughs> ก็พูดให้โยมฟังเมื่อเช้านะ เมื่อก่อนโยมเขาก็ไม่สงบอย่างนี้หรอกพระก็วุ่นวายคุยแข่งกันบางที นะ ก็ต้องหยุดด่าก่อน นะด่าให้โยมฟังก่อนว่าให้ความเคารพพระธรรม นะพระอาจจะแสดงธรรมไม่ได้เรื่องอะไรเลยก็ช่างเถอะนะแต่ว่าให้ความเคารพแด่พระธรรม นะ พอบอกโยมนัก 2-3 ครั้งทีหลังโยมเขาก็ด่าเอง นะหันไปด่าเองเอ้ยมึงจะคุยอะไรนักหนากูจะฟังพระเทศน์ <laughs> เขาก็ด่าเอง นะ นี่พอทำบ่อยๆเข้ามันก็กลายเป็นวัฒนธรรม นะซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ สมัยพุทธกาลที่พระเจ้าประทับนั่งอยู่เนี่ย ถ้าพระเจ้าไม่กระแอมเนี่ยไม่เคยกล้ากระแอมกระไออะไรเลยนะ ไม่กล้าพูดอะไรเลย ยกเว้นว่าพระเจ้าทรงแสดงธรรมแล้วเปิดโอกาสให้ ไถ่ถามอย่างเงี้ยนะ ให้กราบทูลถามอะไรเงี้ยนะจึงมีพระกล้าที่จะพูดเนี่ย นะหรือแม้กระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระอานนท์แสดงธรรมอยู่อย่างเงี้ยนะพระพุทธเจ้ายืนรออยู่นอกวิหารเนี่ยจะเข้ามาในวิหารก็เกรงว่าจะเป็นการไม่เคารพในพระธรรมนะ ยืนรออยู่เป็นชั่วโมงนะกว่าพระจะเทศเสร็จเนี่ยนะ นั่นพระเจ้าก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดี ให้พวกเราได้เห็นนะ นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใครแสดงธรรมนะ ตั้งใจฟังนะ จำได้สมัยก่อนเนี่ยไปอบรมที่จิตภาวันวิทยาลัย มีสมุดเล่มใหญ่ๆอยู่เล่มหนึ่ง จดบันทึกนี่ นะไปอบรมอยู่4 เดือนเนี่ย เขาอุตส่าห์ไปนิมนต์ครูบาอาจารย์มาเทศมาพูดให้ฟังทั้งพระทั้งฆราวาส จดได้สมุดเป็นเล่มๆใครจะคุยกับเรื่องมึงก็จะเล่นกับเรื่องมึงกูจะจดกูจะฟังไม่คุยแข่ง นะ เพราะบางทีการฟังของเราเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวมันได้ความรู้ มันได้ประสบการณ์ชีวิตของคนคนนั้นทั้งชีวิตนะของพระรูปนั้นทั้งชีวิตของเขาที่เขาผ่านมาเนี่ย นะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ พอขยันจดขยันฟังนะ มันก็เกิดสุตตะเกิดปัญญาขึ้นมาเองนะเกิดการ พินิจพิเคราะห์ขึ้นมาเองพิจารณาธรรมขึ้นมาเอง ยิ่งฟังก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสมีกำลังใจที่จะอยู่ในพระศาสนานี้ อยากจะเป็นอย่างท่านเหล่านั้นบ้างนะอยากจะเป็นนักพูดนักเทศอยากจะพูดให้โยมเข้าใจ อะไรเงี้ย มันก็เป็นประโยชน์เกื้อกูล นะในพวกที่ไม่สนใจจะฟังจดก็ไม่จด นะ เขียนหนังสือก็ไม่ค่อยจะคล่องอ่านหนังสือก็ไม่ค่อยจะออกเลยนะก็เลยไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างนะ นะอบรม4 เดือนแทบจะไม่ได้อะไรบางทีนะ อะไรก็จำไม่ได้สักอย่าง แต่เราจดแล้วพอจดแล้วมานั่งลอกใส่สมุดใหม่ เพราะว่าตอนจดเขาเวลาเขาพูดบรรยายนี่จด ลวกๆนะจด ลายมือ จดแบบวัดๆเลยนะ มันก็ไม่สวยมาคัดลอกใส่สมุดกลายเป็นสมุดคู่มือสำหรับการเทศการบรรยายในเวลาต่อมาเนี่ย นะมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น แค่ฟังแค่นั้นแหละนะแค่ฟังแค่ตั้งใจฟัง แล้วก็น้อมเข้ามาดูตัวเองสอนตัวเองอะไรเงี้ย นะ เรื่องง่ายๆแค่นั้นเอง นะเพราะนี่แค่สงบอย่างเดียวกลายเป็นของการได้ช่วยกันเผยแผ่ธรรม แม้ทั้งเรื่องของการบิณฑบาตนี่เหมือนกันนะ คนอุตส่าห์มาจากหมู่บ้านอื่นเพื่อมาใส่บาตรพระวัดวังหิน นะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า ประทับใจว่าพระเดินกันเป็นแถวเป็นแนวไม่พูดคุยกันในระหว่างบิณฑบาตนะ ในบางวัดที่เดินตีคู่คุยกันนะ เจอร้านค้าแวะร้านค้า นะซื้อบุหรี่ก่อนค่อยเดินต่อ <laughs> อย่างนี้ก็มี นะชาวบ้านเห็นเขาก็หมดศรัทธาเลื่อมใส นะเป็นอย่างนั้น นะพวกเราก็ช่วยกันนะแค่ความ สงบระงับนะการมีสติสัมปชัญญะภายในนี่แหละนะมันช่วยให้ ญาติโยมเกิดความศรัทธาเลื่อมใสอย่างน้อยก็เป็นการสืบทอดอายุพุทธศาสนากันนะ เดี๋ยววันนี้จะมีสอบอารมณ์นะเดี๋ยวสวดมนต์กันก่อน